Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ Student พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์การบวก และประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ เรามาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ Student เห็นไหมคะว่า บนถาดเขียนว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ เขียนว่ามะนาว 10 ผล แสดงว่าในถาดนี้ต้องมีมะนาวอยู่ 10 ผลอย่างแน่นอนค่ะ แต่เอ๊ะเราเห็นอยู่แค่ 2 ผลเองใช่ไหมคะ และที่เหลือตรงที่เราไม่เห็นล่ะคะ Student คิดว่ามีกี่ผล เรามาช่วยกันหาคำตอบดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ มะนาวมี 10 ผล แต่เราเห็น 2 ผล ที่เหลือที่เรามองไม่เห็นจะมีกี่ผลนะ เรามาเขียนเป็น number sentence กันดีกว่าค่ะ เราสามารถเขียนเป็น number sentence ได้ดังนี้เลยค่ะ 2 บวกอะไรนะ เท่ากับ 10 2 plus box equals 10 ถ้าเราอยากรู้เรามานับต่อจาก 2 ถึง 10 กันนะคะ 2 แล้วก็อะไรคะ student ใช่แล้วค่ะ 2 แล้วก็ 3 4 5 6 7 8 9 10เราได้ 8 จำนวนใช่ไหมคะ ดังนั้น 2 รวมกับ 8 ก็จะได้เท่ากับ 10 นั่นเองค่ะ เราก็เอา 8 มาใส่เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เราก็ได้ number sentence ที่สมบูรณ์แล้ว เรามาเปิดดูกันนะคะว่า 8 จริงหรือเปล่า เห็นไหมคะว่ามี 8 ผลจริงๆด้วย เก่งมากเลยค่ะ student เรามาดูสถานการณ์ถัดไปกันค่ะ ส้มถาดนี้ teacher แบ่งให้เพื่อน teacher ทานแล้วค่ะ แต่ teacher ไม่รู้ว่าเพื่อน teacher ทานไปกี่ผลนะสิคะ ทำยังไงดีนะ บนถาดนี้เขียนว่าส้ม 10 ผล มาเปิดดูกันนะคะว่าเพื่อน teacher ทานไปกี่ผลและเหลือกี่ผล เหลือส้มอยู่กี่ผลคะ Student ช่วยนับหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ เหลืออยู่ 5 ผลใช่ไหมคะ แล้วเพื่อน teacher ทานไปกี่ผลกันนะ เรามาช่วยกันหาคำตอบดีกว่าค่ะ เริ่มแรก ก่อนที่ teacher จะให้เพื่อนทานส้ม ส้มมีอยู่ 10 ผลใช่ไหมคะ เอ๊ะ เพื่อน teacher ทานไปกี่ผลนะจะทำให้เหลือส้ม 5 ผล เหมือนเดิมค่ะ student เราจะมาเขียน number sentence กันนะคะ จะได้ว่า 10 ลบด้วยอะไรนะ เท่ากับ 5 10 minus box equals 5 10 ลบด้วยอะไรคะ จะเหลือ 5 และเราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมาช่วยค่ะ Student ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ จากความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราจะได้ว่า 10 ลบ 5 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 10 minus 5 equals box หรือช่องสี่เหลี่ยม บวก 5 เท่ากับ 10 box plus 5 equal 10 Student เห็น 2 ประโยคนี้ไหมคะ เอ Student คุ้นเคยกับประโยคสัญลักษณ์บรรทัดไหนคะ และประโยคสัญลักษณ์อันไหนคะที่จะหาคำตอบได้ง่ายที่สุด ใช่แล้วค่ะ บรรทัดที่ teacher ไฮไลท์สีเขียวไว้ใช่ไหมคะ Student ก็จะคุ้นเคยกับบรรทัดนี้มากกว่า เอ๊ะ แล้ว 10 ลบ 5 ได้เท่าไหร่คะ Student ช่วยคิดหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ 10 ลบ 5 ก็จะได้เท่ากับ 5 ดังนั้นประโยคที่ 2 เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันก็คือ 5 เพราะว่า 5 บวก 5 ก็จะได้เท่ากับ 10 ค่ะ และนี่แหละค่ะคือการใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบค่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเพื่อน teacher ทานส้มไปกี่ผล ใช่แล้วค่ะ 5 ผล เราก็นำ 5 มาเติมใน number sentence ให้สมบูรณ์เลยค่ะ ก็จะได้ว่า 10 ลบ 5 เท่ากับ 5 10 minus 5 equal 5 เรามาดูตัวอย่างถัดไปนะคะ Student เห็นกระเป๋าใบนี้ไหมคะ ในกระเป๋าใบนี้มีสมุดและดินสออยู่ค่ะ เรามาทายกันดีกว่าค่ะว่า ในกระเป๋าใบนี้มีสมุดและดินสอรวมกันทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ ก่อนอื่น teacher จะหยิบสมุดออกมาก่อนนะคะ Teacher หยิบออกมาหมดแล้วค่ะ Student ช่วยนับหน่อยค่ะว่า teacher หยิบออกมากี่เล่ม ใช่แล้วค่ะ มีอยู่ 5 เล่ม ต่อไป teacher จะหยิบดินสอออกมาค่ะ Teacher หยิบออกมาหมดแล้วค่ะ Student นับหน่อยค่ะว่ามีดินสออยู่กี่แท่ง ใช่แล้วค่ะ มีอยู่ 4 แท่ง เรามาหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ ในตอนแรกที่เราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าในกระเป๋ามีสมุดและดินสอเท่าไหร่ แต่เมื่อ teacher หยิบสมุดออกมา 5 เล่ม และดินสอ 4 แท่ง เรามาเขียนเป็น number sentence กันดีกว่าค่ะ Student คิดว่าเราจะเขียนได้อย่างไรคะ เราจะเขียนได้ว่า ช่องสี่เหลี่ยม ลบ 5 เท่ากับ 4 box minus 5 equals 4 เราจะมาใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยค่ะ เมื่อเราใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบมาช่วย เราก็จะเขียนได้ดังนี้เลยค่ะ 5 บวก 4 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 5 plus 4 equal box หรือช่องสี่เหลี่ยม ลบ 5 เท่ากับ 4 box minus 5 equal 4 เมื่อ student เห็น number sentence ทั้งสองนี้แล้ว student คุ้นเคยกับบรรทัดไหนมากที่สุดคะ และคิดว่าบรรทัดไหนคะที่จะหาคำตอบได้ง่ายที่สุด บรรทัดแรกใช่ไหมคะ ที่ teacher ไฮไลท์ไว้ 5 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ 9 และดู number sentence บรรทัดที่ 2 สิคะ อะไรนะลบ 5 เท่ากับ 4 ใช่แล้วค่ะ 9 ค่ะ 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 ทีนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะ student ว่าในตอนแรกในกระเป๋ามีสมุดและดินสอรวมกันอยู่เท่าไหร่ มีสมุดและดินสอรวมกันอยู่ 9 นั่นเองค่ะ เราก็นำ 9 ไปเติมใน number sentence ให้สมบูรณ์เลยค่ะ เราก็จะได้ว่า 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 9 minus 5 equal 4 ข้อนี้เขาให้โจทย์มาอย่างเดียวค่ะ student มาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะ ช่องสี่เหลี่ยม บวก 2 เท่ากับ 8 box plus 2 equals 8 student เห็นโจทย์แล้วคิดว่าจะนำอะไรมาช่วยคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยค่ะ จะเขียนได้อย่างไรคะ ก็จะได้ 8 ลบ 2 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 8 minus 2 equals box หรือ 2 บวกช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 8 2 plus box equal 8 student เห็นประโยคสัญลักษณ์ทั้งสองประโยคนี้แล้ว student คิดว่าประโยคสัญลักษณ์อันไหนคะที่จะหาคำตอบได้ง่ายที่สุด ใช่แล้วค่ะ ประโยคแรกใช่ไหมคะ 8 ลบ 2 ได้เท่ากับอะไรนะ student คิดหน่อยค่ะ 8 ลบ 2 ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ 8 ลบ 2 ได้เท่ากับ 6 ค่ะ และ student เห็นประโยคด้านล่างไหมคะ 2 บวกอะไรคะ ได้เท่ากับ 8 ใช่แล้วค่ะ 2 บวก 6 ดังนั้นเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แล้ว นั่นก็คือ 6 นั่นเองค่ะ เรามาอ่านโจทย์กันค่ะ 9 ลบ ช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ 7 9 minus box equals 7 Student คิดว่าเราจะใช้วิธีใดในการหาคำตอบดีคะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยนั่นเองค่ะ จะได้ 9 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 9 minus 7 equal box หรือ ช่องสี่เหลี่ยมบวก 7 เท่ากับ 9 box plus 7 equals 9 เมื่อ student เห็น number sentence ทั้งสองนี้แล้ว student จะเลือกใช้วิธีการหาคำตอบกับประโยคสัญลักษณ์ไหนคะ Student ก็ต้องเลือกบรรทัดแรกใช่ไหมคะ 9 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่นะ Student ลองคิดสิคะ เก่งมากค่ะ 9 ลบ 7 ได้เท่ากับ 2 นั่นเอง และประโยคที่ 2 ล่ะคะ อะไรนะบวก 7 จะได้เท่ากับ 9 อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ 2 เหมือนกันทีนี้เราก็จะได้ number sentence ที่สมบูรณ์แล้วนะคะ student 9 ลบ อะไรนะเท่ากับ 7 9 ลบ 2 นั่นเอง 9 minus 2 equal 7 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ student และสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ก็คือ สามารถใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาค่าตัวที่ไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ และในวันนี้นะคะ Teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้ Student ได้ทำด้วยค่ะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่ 1 หน้า 143 ค่ะ หน้าตาแบบฝึกหัดจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ Teacher ก็สอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Student เข้าใจเนื้อหาในวันนี้ไหมคะ ถ้า Student ยังไม่เข้าใจสามารถวนดูคลิปได้หลาย ๆ รอบได้เลยนะคะ Teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนจากกัน Teacher ขอฝากให้ Student ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจาก Teacher ค่ะ สวัสดีค่ะ